กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องพลอยแล้วก็บ่าวพันธุ์ครับเพื่อนๆหญิงสาวดันด้นลงมาจากดอยสูงเพื่อมาหาหนุ่มอยู่ในที่ราบสูงหวังจะสร้างครอบครัวหวังจะสร้างอนาคตไปด้วยกันแต่สุดท้ายท้ายสุดเธอทนพฤติกรรมของหนุ่มคนนี้ไม่ไหวครับเพื่อนๆบอกถ้าอยู่กับบ่าวพันคงไม่ต้องทำมาหากินอะไรเพราะบ่าวพันวันๆมีแต่นอนเอากันตรงนี้เองกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างครับเพื่อนๆแทนที่จะไปโฟกัสเรื่องของหญิงสาวคนนี้ที่ตามหารักแท้ตามหาหนุ่มในฝันแต่ผู้คนมากมายกลับไปโฟกัสเรื่องของเธอถูกเอาแบบไม่หยุดไม่หย่อนตรงนี้เองก็แล้วแต่ความนึกคิดของแต่ละคนเราไปห้ามกันไม่ได้แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆได้เห็นภาพรวมๆของน้องพลอยกับบ่าวพันธุ์เส้นทางความรักของเขาก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตแฮไม่ใช่ต้นไม้นะครับนะแยกย้ายกันไปทางใครทางมันเพื่อแสวงหาเส้นทางความรักเส้นใหม่ครับเพื่อนๆเรื่องราวของน้องพลอยแล้วก็บ่าวพันธุ์จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังกันเลยครับผม น้องพลอยเองนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับบ้านเกิดเมืองนอนเธออยู่ที่ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเพื่อนๆจังหวัดตากเป็นจังหวัดหนึ่งในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าภาคตะวันตกของไทยก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกเรียกแบบไหนครับเพื่อนๆเธอเป็นหญิงสาวนะครับชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงครับเพื่อนๆแต่เธอมีความชื่นชอบความชื่นชมในหนุ่มอีสานครับเพื่อนๆเธออยากมีแฟนเป็นคนอีสานแบบสุดๆเธอเน้นเลยนะครับว่าเป็นคนอีสานเท่านั้นนี่คือผู้ชายในฝันนี่คือผู้ชายในสเปคของเธอจนในที่สุดนะครับเมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้นะครับเธอได้ไปเจอกับบ่าวพันธุ์ครับบ่าวพันธุ์เองนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับเพื่อนๆเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรบ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวพันธุ์อยู่ที่บ้านโนนหอมตำบลอ้อมคออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับเพื่อนๆสาวๆท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็จดจำชื่อหมู่บ้านบ่าวพันธุ์ให้ดีครับเพื่อนๆอยากจะไปหาอยากจะไปทักก็ไปได้ครับเพื่อนๆไปเมื่อไหร่ก็ระบมกลับมาเมื่อนั้นอันนี้คือคำเตือนครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับน้องพลอยกับบ่าวพันเนี่ยก็รู้จักกันผ่านโลกโซเชียลผ่าน ติ๊กต็อก ครับเพื่อนๆเมื่อบ่าวพันเนี่ยได้ไปกดไลค์กดหัวใจให้กับน้องพลอย น้องพลอยเองก็เข้าไปดูสตอรี่เข้าไปดูในหน้า ติ๊กต็อก เห็นว่าบ่าวพันเนี่ยเป็นบ่าวอีสานบ้านอยู่อุดรน้องพลอยเองก็ถูกอกถูกใจนี่มันสเปคเราชัดๆเราตามหามานานเนื่องจากว่าเธอเองมีความชื่นชอบในบ่าวอีสานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและประเด็นสำคัญมากไปกว่านั้นคือบ่าวพันเองเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีครับเพื่อนๆเนื้อตัวสะอาดเกลี้ยงเกาผิวค่อนข้างขาวครับเพื่อนๆเป็นทหารร่างกายกำยำมีกล้ามเป็นมัดๆทำให้น้องพลอยเองถึงกับตกหลุมรักบ่าวพันเข้าอย่างจังครับเพื่อนๆหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ได้สานสัมพันธ์กันผ่านโลกโซเชียลคุยกันไปคุยกันมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันจนทั้งสองตกหลุมรักกันขึ้นสถานะเป็นแฟนกันครับเพื่อนๆตรงนี้เองบ่าวพันก็ให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์โดยการขึ้นสถานะว่าคบหากับน้องพลอยในระหว่างที่คุยกันนั่นเองครับบ่าวพันก็ได้ให้ความหวังเธอโดยการบอกว่าหากน้องพลอยมาอยู่ด้วยนะครับบ่าวพันจะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเนื่องจากว่าบ่าวพันเนี่ยได้ประกาศศักดาบอกว่าตัวเองรวยมากๆรวยโคตรๆมีรถสิบล้อหลายคันมีรถเกี่ยวมีที่ไร่ที่นามีบ้านหลายหลังมอเตอร์ไซค์ขี่เล่นไม่ซ้ำกันในแต่ละวันตรงนี้เองทำให้หญิงสาวอย่างน้องพลอยตกหลุมรักปักใจเชื่อว่านี่คืออนาคตของเธอย้อนกลับไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเป็นสัปดาห์ที่บ่าวพันได้ลากลับบ้านออกจากกรมกองเพื่อมาพักผ่อนครับเพื่อนๆหลังจากนั้นบ่าวพันก็ได้ติดต่อหาน้องพลอยบอกให้น้องพลอยมาหาที่อุดรครับเพื่อนๆเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันตรงนี้เองนะครับบ่าวพันได้โอนเงินให้เธอเป็นค่ารถประมาณ หนึ่งพัน บาทจากจังหวัดตากมาที่อุดรเป็นระยะทางประมาณเจ็ดร้อยกิโลเธอไม่ได้ย่อท้อเมื่อข้างหน้าคือความหวังเมื่อข้างหน้าคือความฝันคืออนาคตของเธอที่มองเห็นอยู่รำไรว่าเธอกำลังจะได้คู่ชีวิตที่คอยดูแลคอยปกป้องเธอเธอก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดเดินทางมาจากแม่สอดมาหาบ่าวอุดรคนที่ชื่อพันครับเพื่อนๆในวันแรกที่เธอมาถึงอย่างแรกเลยที่เธอได้สัมผัสได้เรียนรู้ชีวิตของบ่าวพันนั่นก็คือเห็นบ่าวพันกำลังนอนตะแคงนอนแยงกระเจียวใส่จิ๋มชาวบ้านอยู่ครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่เธอเห็นตั้งแต่วินาทีแรกบ่าวพันเองนะครับมีหญิงสาวมาป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านถึงสองคนครับเป็นสาวรุ่นใหญ่รุ่นเดอะเป็นสาวในละแวกหมู่บ้านได้แวะเวียนมาใช้บริการของบ่าวพันครับเพื่อนๆบ่าวพันเองก็ถึงกับหน้าซีดตกใจอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้เองมันจบได้ด้วยดี เมื่อหญิงสาวสองคนนั้นยกหน้าที่ภรรยาตรงนี้ให้กับน้องพลอย บอกว่าน้องพลอยมาไกลน้องพลอยเดินทางมาเหนื่อย เดี๋ยวพี่สองคนจะจากไปแบบดีๆ จากไปแบบงามๆ ให้น้องพลอยรับหน้าที่แทนก็แล้วกัน ในจังหวะนั้นน้องพลอยเองถึงกับเอ๋อถึงกับงงครับเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะมีการยกตำแหน่งเมียสลับร่างกันได้ง่ายดายถึงขนาดนี้ตรงนี้เองน้องพลอยทำอะไรไม่ได้ครับเพื่อนๆ เมื่อตกกระไดพลอยโจรเดินทางมาเจ็ดร้อยกิโลแล้วมาเจอภาพบาดตาบาดใจ เธอเองไม่สามารถเลือกอะไรได้นอกจากจำใจอยู่หน้าจุดจุดนี้ก่อนครับเพื่อนๆ เธอไม่มีทางเลือกไม่มีเงินติดตัวมา หลังจากนั้นเองนะครับ เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของบ่าวพันครับเพื่อนๆ ในฐานะของลูกสะใภ้คนใหม่ญาติพี่น้องของบ่าวพันรวมถึงตัวแม่ของบ่าวพันก็รับรู้เรื่องนี้ครับเพื่อนๆ แม่ของบ่าวพันเนี่ยไม่ใช่แม่จริงๆด้วยนะครับ เป็นแม่เลี้ยง และที่สำคัญนะครับ ก่อนหน้านั้นบ่าวพันเคยบอกว่ามีนั่นมีนี่มีรถหลายคันมีเงินมีทอง สุดท้ายเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้นครับเพื่อนๆ บ่าวพันเองเป็นแค่บ่าวไทยบ้าน เป็นแค่บ่าวพื้นเมือง เป็นแค่ทหารเกณฑ์ครับเพื่อนๆ ที่ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวเลยอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยง ขนาดที่นอนในห้องของบ่าวพันยังไม่ใช่ฟูกครับเพื่อนๆ เป็นแค่แผ่นยางปูออกกำลังกาย เป็นแค่แผ่นยางที่ไว้ปูเล่นโยคะ ลายกระตุงการ์ตูนที่เขาเดินขายตามบ้านนอกคอกนาครับเพื่อนๆ ตรงนี้เองนะครับบ่าวพันได้ซื้อไว้สองผืนไว้รองกระแทกไว้กันกระแทกกลัวเขาเจ็บเขาช้ำนี่คือสภาพที่นอนของห้องบ่าวพันครับเพื่อนๆบ่าวพันเองใช้ตรงนี้เป็นห้องเชือดใช้ตรงนี้เป็นห้องเศรษฐกิจครับเพื่อนๆทีนี้นะครับการอยู่อาศัยของน้องพลอยในบ้านของบ่าวพันเนื่องจากว่าน้องพลอยเนี่ยแบกความหวังมาเต็มหลังครับเพื่อนๆหวังว่าจะมาเป็นสะใภ้คนอีสานหวังว่าจะมาสร้างครอบครัวกับบ่าวพันเธอก็เลยทำหน้าที่ลูกสะใภ้แบบดีสุดๆครับเพื่อนๆคอยช่วยเหลือนะครับแม่เลี้ยงของบ่าวพันทำกิจการงานในบ้านคอยทำกับข้าวคอยหุงข้าวปัดกวาดเช็ดถูบ้านนี่คือความแตกต่างจากหญิงสาวคนอื่นๆของบ่าวพันครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วนะครับบ่าวพันเองจะเป็นคาสโนวาเป็นผู้ชายล้านล่าแพ้ไม่ใช่นะครับนะถ้าได้ก็ดีนะครับนะขอก้อยจานหนึ่งแง่พูดไปเรื่อยนะครับนะเป็นผู้ชายล้านลาอยู่ที่บ้านโนนหอมครับเพื่อนๆจะมีหญิงสาวมากหน้าหลายตานะครับแวะเวียนมาหาบ่าวพันครับเพื่อนๆบางคนผัวไปเกาหลีบางคนผัวไปต่างประเทศก็จะแวะเวียนมาให้บ่าวพันได้จัดการพอได้หายคันบ่าวพันไม่ได้ใช้มือเกาด้วยนะครับใช้ลิ้นเกาแฮ่ไม่ใช่นะครับนะบ่าวพันเองก็มีหน้าที่จัดหนักจัดให้ตามคำเรียกร้องของสาวแก่แม่ไม้ ที่แวะเวียนมาหาบ่าวพันอยู่เรื่อยๆครับเพื่อนๆบ่าวพันเองเป็นคนที่ไม่ผูกมัดนะครับมีใครมาให้จัดการบ่าวพันเองก็จัดการครับถึงขนาดว่าคนในละแวกบ้านออกปากเลยว่าบ่าวพันเนี่ยมีหญิงสาวมาแวะเวียนหาวันหนึ่งหลายคนครับเพื่อนๆต้องจัดคิวต้องจัดตารางกันให้ดีแต่บ่าวพันมีข้อดีคือไม่หลอกหญิงสาวเอาเงินเอาทองครับเพื่อนๆไม่มีการหลอกไปขายที่ขายทางไม่มีการหลอกไปเอาเงินผัวมาให้ขอแค่ได้กระแทกกระทันได้ขยันขยอได้แค่เซ็ตหยอบ่าวพันก็พอใจแล้วครับเพื่อนๆบ่าวพันเป็นแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆดังนั้นจึงมีหญิงสาวมากหน้าหลายตามากมายหลายสไตล์มาหาบ่าวพันครับเพื่อนๆไปหาคนอื่นอาจจะถูกหลอกอาจจะถูกแบล็กเมย์ได้แต่มาหาบ่าวพันเสียเบียร์ขวดหนึ่งเสียก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่งก็ได้มีแหงกลับบ้านก็ได้มีความสุขได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายหญิงสาวหลายคนก็เลยเลือกที่จะมาใช้บริการบ่าวพันหนุ่มหน้าตาดีอายุยี่สิบสามปีลีลาไม่แพ้ใครยืนหนึ่งอยู่ในอุดรครับเพื่อนๆตรงนี้เองก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าทำไมหญิงสาวที่เจอกับน้องพลอยในวันแรกถึงยอมยกบ่าวพันให้กับน้องพลอยเพราะบ่าวพันไม่ต่างอะไรกับเซเว่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มเมื่อไหร่ก็ค่อยไปนี่คือสไตล์ของบ่าวพันครับเพื่อนๆในขณะที่น้องพลอยนะครับใช้ชีวิตกับบ่าวพันไปเรื่อยๆตัวของน้องพลอยเองนะครับก็ไม่ใช่คนโสดคนซิงเธอก็เคยมีแผลเธอก็เคยมีคู่ชีวิตมีแฟนมาแล้วเหมือนกันแต่เธอไม่เคยเจอใครเหมือนกับบ่าวพันครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าบ่าวพันนะครับเป็นประเภทดุดันไม่เกรงใจใครครับยิ่งกว่า Ford Ranger Raptor อีกครับเพื่อนๆเธอบอกว่าบ่าวพันเอาเธอนานเป็นชั่วโมงครับเพื่อนๆคนบ้าอะไรไม่รู้เอาอึดเอาทนครับเพื่อนๆไม่มีเวลาได้พักวันหนึ่งเอาหลายๆรอบนี่คือคำบอกเล่าจากน้องพลอยครับเพื่อนๆถึงขนาดเธอต้องแอบหลีกแอบหลบครับเพื่อนๆเวลาเธอเห็นบ่าวพันเดินเข้ามาในบ้านเธอต้องรีบชิ่งรีบหนีออกมานั่งอยู่หน้าบ้านทำทีมาคุยกับคนแก่ทำทีมาคุยกับแม่เลี้ยงของบ่าวพันเพื่อหลีกเลี่ยงการอยู่ในห้องสองต่อสองครับเพื่อนๆเพราะถ้าเผลอเมื่อไหร่บ่าวพันจับแยงจับกระแทกอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆไม่มีเวลาได้ทำมาหากินอย่างอื่นเลยครับเพื่อนๆนอกจากนี้นะครับบ่าวพันยังเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วยครับเพื่อนๆไม่ให้เธอคุยกับคนอื่นไม่ให้เธอคุยกับคนที่บ้านบางครั้งบางคราวญาติพี่น้องพ่อแม่ของเธอโทรมาเพื่อสอบถามว่าเธออยู่ตรงไหนใช้ชีวิตแบบไหน บ่าวพันเองก็ไม่ให้คุยกับพ่อกับแม่ไม่ให้ติดต่อกับญาติทำให้เธอรู้สึกอึดอัดลงไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆแม้ว่าความสุขที่บ่าวพันมีให้จะเป็นบ้องข้าวหลามบ้องใหญ่ที่กระแทกลงไปในรูเสาเข็มแต่ตรงนี้เองมันไม่ได้ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เธอคาดหวังเธอต้องการแค่ครอบครัวที่อบอุ่นเธอต้องการแค่บ่าวอีสานที่ใจดีคอยโอบอุ้มชีวิตเธอที่ดันด้นลงมาจากบนดอยจนในที่สุดนะครับความเหลือทนเหลืออดมันมาถึงขีดสุดครับเพื่อนๆเธอเองก็ได้ไปเล่าเรื่องราวนี้ให้กับแม่เลี้ยงของบ่าวพันฟังครับเพื่อนๆบอกว่าเธอไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้แล้วเธอทุกข์ทรมานเหลือเกินเธออยากใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปแต่บ่าวพันไม่ได้พาเธอไปในลักษณะแบบนั้นจนในที่สุดนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทางญาติๆของบ่าวพันรวมถึงแม่เลี้ยงของบ่าวพันก็ได้ติดต่อไปยังเพจบ้านดุงอัปเดตครับเพื่อนๆเพื่อให้มาช่วยเหลือน้องพลอยครับเพื่อนๆถามว่าทำไมต้องติดต่อไปที่บ้านดุงอัปเดตเนื่องจากว่าน้องพลอยเองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนครับเพื่อนๆเธอทนกับพฤติกรรมของบ่าวพันไม่ไหวแต่ตรงนี้เองทางญาติๆของบ่าวพันเองไม่ได้มีเงินทุนพอที่จะช่วยเหลือเธอครับเพื่อนๆไม่ได้มีเงินค่ารถให้เธอไม่ได้มีเงินค่าเดินทางให้เธอก็เลยติดต่อไปที่เพจบ้านดุงอัปเดตตรงนี้เองนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือจากเพจบ้านดุงอัปเดตนะครับเข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้วก็เลยนำเรื่องนี้มาตีแผ่ตอนที่เธอก้าวเดินออกจากบ้านบ่าวพันครับเพื่อนๆมันกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าเธออยู่ที่นี่มาสามอาทิตย์นอกจากเธอเองจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีแล้วเธอยังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยครับเพื่อนๆเป็นคนขยันขันแข็งเป็นคนที่มีมารยาทดีครับเพื่อนๆคอยช่วยเหลืองานภายในบ้านรวมถึงงานของญาติๆที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันจึงทำให้ผู้คนแถวนั้นตกหลุมรักเธอครับเพื่อนๆก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นรถแล้วอำลาจากอุดรจากบ้านดุงภาพที่ปรากฏก็คือภาพของคนในหมู่บ้านมาโอบกอดเธอมีคราบน้ำตามีการร้องไห้สะอึกสะอื้นครับเพื่อนๆแล้วก็มีผู้คนจำนวนมากนะครับได้หยิบยื่นเงินให้เธอคนละร้อยสองร้อยไว้เป็นค่ากินไว้เป็นค่าเดินทางนี่คือสิ่งที่เธอได้รับจากคนบ้านโนนหอมครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าเส้นทางความรักของเธอกับบ่าวพันมันจะไปกันไม่ได้แต่สิ่งที่เธอได้รับจากผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้มันแสดงให้เห็นครับว่าหญิงสาวคนนี้เธอเป็นคนใสซื่อเธอมองความรักแบบบริสุทธิ์เธอหวังว่าจะเจอรักที่ดี มันไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วนะครับก็ได้แต่หวังว่าความดีความซื่อของเธอจะนำพาเธอไปเจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอแต่ความรักที่ดี หวังว่าโลกนี้คงใจดีกับเธอบ้าง นี่คือคำอวยพรจากช่อง A LO TEST ให้กับหญิงสาวที่ชื่อว่าน้องพลอย ขอให้น้องจงเจอแต่เรื่องราวดีๆ หลังจากนี้ไป หากคลิปนี้มีคำพูดคำจาหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปกระทบกระเทือนกับความรู้สึกของเพื่อนๆ ต้องกราบขออภัยไว้ณตรงจุดนี้ด้วย ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอบคุณมากมายจากใจจริงขอบคุณครับผม